เคล็ดไม่ลับกับเวเบอร์ตราตุ๊กแก สำหรับงานยาแนวสระว่ายน้ำ แนะนำ Weber Color HR กาวยาแนวสระว่ายน้ำ สปา ซาวน่า ประสิทธิภาพสูง ทนแรงดันน้ำ ทนทานต่อสารเคมีเข้มข้น อาทิ คลอรีน ทนอุณหภูมิ-40 ถึง 100 องศาเซลเซียส สำหรับร่องกระเบื้องกว้าง 2-10 มิลลิเมตร ขั้นตอนเตรียมพื้นผิว ร่องกระเบื้องต้องแห้งและสะอาด ขั้นตอนผสม ใส่น้ำยา 1 ถุง ต่อกาวยาแนว Weber Color HR 1 ถุง คนจนทั่วเป็นเนื้อเดียวกัน ห้ามเพิ่มหรือเติมส่วนผสมนอกเหนือจากสัดส่วนนี้โดยเด็ดขาด เพราะจะมีผลกับคุณสมบัติทางเคมี ทิ้งไว้ 3-4 นาทีก่อนใช้งาน ขั้นตอนยาแนว 1. ปาดกาวยาแนวให้เฉียงกับร่องกระเบื้อง 2. เช็ดกาวยาแนวในส่วนที่เกินจากแผ่นกระเบื้องด้วยฟองน้ำหมาดๆ 3. ทิ้งให้แห้งประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วทำความสะอาดกระเบื้อง 4. เพื่อการยึดเกาะที่ดี ทนต่อแรงดันน้ำและสารเคมีในสระว่ายน้ำ ควรทิ้งไว้อย่างน้อย 3 วันก่อนการเติมน้ำในสระ ข้อแนะนำ กาวยาแนวที่ผสมแล้วควรใช้ให้หมดภายใน 30 นาที ควรกางเต็นท์ผ้าใบเพื่อช่วยลดความร้อน ควรรีบเช็ดกาวยาแนวส่วนเกินบนหน้ากระเบื้องก่อนแห้งสนิทและแข็งตัว สวมถุงมือและทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งหลังใช้งาน ระวังไม่ให้โดนผิวหนังและเข้าตา เวเบอร์ตราตุ๊กแก ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ได้รับการรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ Low VOC ปลอดภัยต่อผู้ใช้ ยาแนวสระว่ายน้ำ สปา ซาวน่า ทุกครั้งเลือกใช้เวเบอร์ตราตุ๊กแก